ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ เอ้ยไม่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 ฉันจะไม่ใช่เสียงแหลมๆนั่นเด็ดขาด เบื่อแล้วไอ้เสียงแหลมๆนั่นน่ะโอเคกดไลค์คอมเมนต์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมึงกดติดตามด่วนเลยไม่งั้นกูจะไปหาคอมึงหาอะไรเล่นดีนะ Poppy Playtime ไม่ไม่ไม่ นั่นเลยดีนะ เล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดีนะ What the fuck เล่นอะไรดีนะ อ่ะ อันนี้เหรอ น่าเล่นดีนี่มีเรื่องเพลงเก่า ชิ เค เค ไป มีคำถาม อย่างเดียว เกมนี้แม่งติดเหลืองเปล่าวะ เพลย์ มีด่านให้เลือกด้วยฮะ นี่ละกัน ด่านสูงสูง เสียงดังเหลือเกิน ดังดังดังมากโคตร อามิมหาดัง โอเคประมาณนี้ อ้าว เอ้า กระดูกหักเลย ดูเหมือนไอ้นี่จะเป็นแตงโมนะ มีอะไรบ้าง มีด อะไรวะ เลย มีอะไรบ้าง แป๊บนึงเอา ไว้ตรงนี้แล้วกัน เอามีด คือลากมาอ๋ออย่างนี้โอเค โอเค แทงแทงอึ แทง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  แล้วก็อันนี้ดาบดาบอ่ะมันทำอะไรได้ ถามไปได้ทำอะไรได้ทิ่มได้ไง อุ๊ดูเหมือนจะมีหลายตัว เอามาทดลองหน่อยละกันกับดาบคาตานะ โอ้แหลกมาก เคลียร์แม่งก่อน โอเคมาต่อกับไอ้นี่กันหน่อย ดาบ มีอะไรบ้าง อุ๊อะไรคือ staff ดาบ staff Let it go Let it go อือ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  ดาบอะไรวะเนี่ยมันแรงยังวะ โคตรแรงเลย อันนี้อะไรทอค้อนเหรออ่ะ มันข้าวโพดแล้วกัน ไม่ ไป ค้อนแข็งครับผมค้อนแข็ง โอเคหมวดหมู่ต่อไปเป็นหมวดหมู่เพื่อนโอ้ยเสียง หมวดมือ หมวด หมวดเออหมวดหมวด หมวดมือ หมวดมือหมวดมือหมวด โอ้ยหมวดหมัว หมวดหมู่เปือนโอ้ขอจะพูดได้ก็พูดผิด โอ้ โห minigun มานี่นี่ เอามาสักหลายๆคน เครื่องกูจะแหลกไหมเนี่ย minigun ว้า mini heart ว้า แล้วอะไรต่อ โอ้ยสแลก โอเคแล้วก็ อุ้ย ว้าว ว้าว that's brave มันเหมาะมาก อ่ะนี่ เออ เออ อ่ะ flip นี่ อ่ะลองมาตรงนี้ดู เออสวัสดีเพื่อน หวัดดีหวัดดี ฉันหิวข้าวมากเลยนายมีอะไรให้ฉันกินไหม มีสิอยากกินเหล้าไหม ไหนอะเหล้า นี่ไงเหล้า เหล้านี่ไงพวก ไหนยังไม่เห็นมีเลยเลย นี่ไง นี่ไง อยากกินเหล้าไหม ฮะ นี่ไงอ้า เออ เออ อยากกินข้าวกล่องไหมล่ะ ใครอยากกินอยากกินไง โอ้ เอาไปไหน ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราเลือกด่านมาทำไม ด่านเป็นด่านสูง โอเค มา ถ้ามีเพลงเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเขาก็ขออภัย โอเคมา ที่หายไปนานเพราะเสียงเป็นอะไรมันไม่แหบ ไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่เสียงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นยังไง เสียงกู ไหนว่าภูเขา ไป ไม่มีอะไรเลย อย่าบอกนะ มันอยู่ข้างบนเหรอ What the fuck มันสูงขนาดไหนเนี่ย อ้าว What มา ครูตกมาเร็วมาก มัน โอเค มามันมีหมวดมือ วู้ เป็นหมวดมืออุ้ยหมวดหมู่ของยาบ้า healing ทำอะไรได้ ลองทำให้แม่งตายก่อน ลองฉีด healing เข้าไปดิ ชิบโอ้ว้าว เอส น้ำกรด อันนี้อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยมัน น้ำกรดปะเนี่ย ใช่ปะน้ำกรดจริงๆด้วย โอ้ ยาสลายทุกสิ่งที่ทำให้ทุกท่านลดน้ำหนัก หายไปหมดเลยหายทั้งสมองทั้งกล้ามเนื้อ มันไม่มีเนื้อ เสียง โอเค sticky bomb คืออะไร Activate What โอ้ย โอ้โอ้กูเจ็บแทนมึงเลยเพื่อน ตรงนั้นพอดีเลย healing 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 นี่ อันนี้คืออะไรยะ Immortal ยาอมตะ อมตะของจริงกระดูกยังฟื้นได้ อันนี้ Under water อยู่ข้างหลังน้ำหมายความว่าไงว่ากันน้ำเหรอ ไม่รู้ฮะ ทิมไม่ ทิมไม่เอา นี่มึงตายแล้วเหรอ เอาเข็ม นั่นเข็มฉีดยา กูนึกว่ามีด ระวังเข็มฉีดยานะครับมันทำให้เราตายได้ โอเคเวนัส อะไร อะไรเนี่ย ไม่รู้แฮะมันคืออะไร แล้วก็หมวดหมู่กล่องพยาบาลอย่างนั้นเลย เบส อะไรคือเบส อ๋อ ผ้าพันแผล อะ โอเค ลองทำมัมมี่ดู โอเคประมาณนี้ มัมมี่ มัมขี้ อันนี้คือ ดูดเลือดใช่ปะ ดูดเลือดเหรอ กูดูดเลือดปะเนี่ย นี่ใช่ปะ หนึ่งกลับไปอันเดิม โอเค ไหนอะ โอ้โหแม่งติด ดึงออก เอาน้ำอย่าเอายาน้ำกรด โอเค แล้วก็ ช่องกูติดเหลืองไหมอู้เมลอน นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เมลอนมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอาใหม่ดิ ลองเอาข้าวโพดแทงคน What แทงขาดกูไม่รู้จะว่าไงแหละยาฮิวลิ่งโห What the fuck is stupid อันนี้อะไร ดูเหมือนอันนี้จะเป็น เก้าอี้แล้วก็ ของประดับ ทั้งหลาย อู้หู อู้ นี่คืออะไรเสื้อ อ๋อเสื้อ เห็นอะไรดีๆแหละมา นี่เลย นี่เอาเซ็กซี่เซ็กซี่ ไม่ โอ้โห เอาหมวกพยาบาลไป โอ้ยสักกูอยากฆ่า เอาดิ ไหนไหน เผาแม่งเลย เอา เผาได้แล้ว แบบนี้มันไม่พอใจ มันทำให้กูดูน่าเกลียดกูยิงแม่งซ้ำ กูยิงไม่ให้เละเลยไม่เหลือเลย ว้าว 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 ว้าว
สวัสดีครับ